ไม่เคยได้เลย
อะไรนะ
เดี๋ยวดิ
กปูทำอะไรนะแจกแตะเอีย
อ่ะ ขอบคุณทำไงนะ อ่ะพูดอ่ะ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 เอาใครก่อนเดี๋ยวทีละคนคิวเลย
ต้องเรียงลำดับสิ
ไม่เอาเอาแก่มาก่อนเดี๋ยวเอาแก่ก่อนมาแก่มา
แก่ก่อนแก่ก่อนมาแก่ลุยก่อนแก่ลุยก่อนแก่ลุย
เซียนเซียโยอี
อ่ะน้องกรพูดมา
ก่อน อ่ะอยู่หลังสุดอยู่หลังสุดอ่ะคนนี้ก็อยู่หลังสุดอ่ะ
หอยก่อน ของพวกเนี้ยตัวใกล้ของจริงนะลูกต้องซื้อซองผิดพลาด
เรื่องอะไรวะเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยอ้า
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอะ
อะไรวะ AirPods
โอ้
อะไรอะโอ
AirPods
้
ครั้งแรกในชีวิตที่มี AirPods
ไปปั๊มหน้า
ไปอ่ะนางมา
นี่ซองเอกสารหรือซองตังคะ
แล้วก่อนจะไม่ถ่ายวิดีโอเลย
ดูเงินก่อนดูเงินก่อน อ่ะมา
สิ่งนี้พ่อใช้อังเปาตัวตัว
เอารูปไปถ่ายเนี่ยเนี่ย
อ่ะตัวไกด์
โอ้อาเจ
อ่ะอันนี้
ให้อะไรให้อะไรอะ
อะไรอ่ะ
หนูจะเอาไหมอยากได้อะไร
จะเอาอะ
แม่ให้ใช้หรือเปล่า
ฮะ
ให้ให้อนุญาตไหมไอ้เช่นเดี๋ยวไปหยิบมาหยิบให้
อ่ะได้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 
ก่อนได้อะไรอะไหนดูดิคืออะไรอะ
รับรองพ่อจะหยิบมาใช้เอง
AirPods ค่ะ
โอ้ AirPods เหรอ
ค่ะ
ทำไมไปนะ
โอ้สุดยอดเลยอะยัง
ให้เรา
ห้ามทิ้งนะนี่คือ
ไม่มีเลย
หนูก็เพิ่งเคยได้ครั้งแรกเนี่ย
แบงค์ใหม่
สวยมากเลย
แหละค่ะ
ห้ามทิ้งเด็ด
อะ
มันเป็นเป็น
ขาด
เป็นแบงค์เก็บเป็นแบงค์เก็บที่ระลึกแบงค์พัน
มันเป็นแบงค์ใหม่
ที่ระลึก
ที่ระลึกนะ
โอ้ใช้จริงไม่ได้แย่จังเลย นี่ก็กูสั่งไปแรกนะเนี่ย
เฮ้ย เก็บไว้ลูก
อ่ะมาแอนงานหลานฉันเจ๋งว่ะ
อืม หนูอยากได้ AirPods อะ
เจ๋งว่ะ อ่ะ
ฝึกมาแล้วฝึกกับลูกหลอกซื้อมาแล้วมา
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
เหมือนกันเหมือนกันอ่ะ
ฟังให้ทันนะคะ
ค่ะอ่ะเร็วเร็ว
อ๋อวันนั้นนี่ไปซื้อที่เสือป่าเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่สั่งออนไลน์
มา
เร็ว
谢谢有一些你我ใช้阿巴多多该。
เอ๊ะ
อะไรวะอยากประกาศนียบัตรด้วยเหรอ
อ่ะ
เสียเสีย
เอ้า เสียเสียเลยนะเสียเสีย
อ่ะ โอ้โห
นางแบบอันดับหนึ่ง
อะไรเนี่ย
อ่ะมาพูด
ที่จะอยู่อีที่นี่เขาใช้อังปาโตโตไกค่ะ
อ่ะเอาไป อ่ะของพี่เป็นของพิเศษนะลูก อันนี้
ใช่ไหมเนี่ยโกโป
อ่ะ อ่ะปอป้อยมาปอป้อยใช้อย่างนี้ไม่ได้ปอป้อยมาเป้ยพูดสิเออไม่ได้
เบลได้เหมือนกันเลย
อ่ะให้โอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะตัวนี้ปอป้อยมาขอบคุณค่ะ
บอกไม่บอกว่า Merry Christmas ลูกพูดจีนยังไม่ได้
อ่ะอ่ะให้อันนี้ให้อันนี้โอเคไหมไปหวีผมมั่งลูกนะ
เอาไหม
เอาไปเถอะป้าของป้าเด็ดสุดมาป้ามา
ไม่เอา ป้าป้า
บอกป้า
ป้าเร็ว
ขี้มูกเต็มเลย
โอ้โหขี้มือเหงื่อเลยเอานี่นี่
ไม่พูดไม่ได้สักประโยคเลย
เอาไป
ไม่พูดไม่ได้สักคำเลย
ของป้าอะเด็ดอันนี้ป้าต้องชอบ
ได้อะไร
อะไร
พามชอบกันเก่ง
อ่ะตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
น่าจะชอบ
อ่ะตัวเล็กตัวเล็กแกะตัวเล็ก
เชื่อครับ เชื่อกันรู้เรื่องเลย
ป้าดีใจไหม ขอดูสีหน้าหน่อย หลังได้กระติกน้ำ ไม่เอาใบแรก
ใบแรกในชีวิต
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยค่ะ
ในชีวิตเลยนะไม่เอาเลย